พี่อนันต์มีของดีพิเศษมา การละลายน้ำแข็งปกติเราก็ทำไงบ้างนะ แช่ช่องชิลผ่านน้ำไหล
ผ่านน้ำ
แล้ว
หรือไปตั้งตากอากาศใช้เวลาประมาณสิบสองชั่วโมง
ตากอากาศ ซึ่งแต่วิธีพี่อนันต์บอกว่ามันช้าไปแล้วมันไม่ดี
ครับ
สายการแปรรูปอาหารหรือว่าคนที่ทำแบบโรงงานขนาดใหญ่หรือว่าผมว่าครัวกลางก็ต้องได้ใช้บ้างแล้วนะ
ครับอาจจะมีค่าพารามิเตอร์ตัวนี้ใช้เวลาในการ
ผม
thawing กี่วัตต์เท่าไหร่เท่าไหร่ตัวนี้แล้ววิธีการคำนวณก็ง่ายก็พวกชีสพวกอะไรเนี่ยซึ่งไม่ใช่ว่า thawing แล้วทำให้เนยอะไรพวกนี้มันไหลเป็นน้ำตัวนี้สภาพที่พร้อมไปใช้ก็คือยังคงสภาพเป็นก้อนสี่เหลี่ยมอยู่
ปลาเป็นก้อนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยละลายกันยังไงนะแบบนั้นนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ผมแมน Saycook นะครับ ตอนนี้อยู่ในงาน ProPack ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำหรับเชฟหลายๆคน คนทำอาหารหลายๆคนก็คือ เราเตรียมอาหารในแช่แข็งมา แล้วเรากว่าจะทำอาหารอีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องละลายน้ำแข็ง
ครับ
สวัสดีครับพี่อนันต์
ครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเกริ่นนะครับ พี่อนันต์มีของดีพิเศษมา การละลายน้ำแข็งปกติเราก็ทำไงบ้างนะ แช่ช่องชิล
แช่ช่องชิล
ผ่านน้ำไหล
ผ่านน้ำ
แล้ว
หรือไปตั้งตากอากาศใช้เวลาประมาณสิบสองชั่วโมง
ตากอากาศ หรือว่า
หรือเป็น steam ปล่อย steam เป็นความร้อนออกมาเพื่อละลายน้ำแข็ง
อ่าหรือเข้าไมโครเวฟเบา
อ่า
ซึ่งแต่วิธีพี่อนันต์บอกว่ามันช้าไปแล้วมันไม่ดี
ครับ
พี่อนันต์บอกอะไรมีเครื่องที่โคตรดี
อ่า
แล้วก็เลยบอกว่าสายการแปรรูปอาหารหรือว่าคนที่ทำแบบโรงงานขนาดใหญ่หรือว่าผมว่าครัวกลางก็ต้องได้ใช้บ้างแล้วนะ
ครับ
นะครับ
ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของทางญี่ปุ่นนะซึ่งพัฒนามาจากบริษัทนิชิเร
ครับ
นะครับกับยามาโมโต Vinita นิชิเรเป็นผู้ผลิตไก่รายใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
ครับ อ่าครับ
แล้วก็ทางยามาโมโต Vinita เป็นผู้ผลิตระบบ high frequency ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะครับทีนี้เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วทางกลุ่มนิชิเรมีความคิดว่าจะทำยังไงเอาเทคโนโลยีตัวนี้ที่สามารถสร้างความร้อนเกิดขึ้นได้เนี่ยไปละลายน้ำแข็ง
อ่า ครับ
พวกไก่เพราะว่าทุกวันนี้ไก่ก็ใช้เวลาประมาณสัก
ครับ
สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ
อ่า
แต่ว่าพอมาใช้ระบบ High Frequency Thawing แล้วเนี่ยเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณสัก สิบห้า นาทีในกรณีที่เป็นไก่แพ็คหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะมี ห้า โล หก โล หรือ สอง โล แต่เราเราคุยกันเป็นหน่วยตัน
อ่านี่เป็นคือเพราะว่าที่นี่เขามีเครื่องหลายสเกล
ฮะเป็นคุยกันหน่วยตัน ครับ
หน่วยตัน
เรามีเรามีตั้งแต่ที่เป็นระบบ batch ที่เป็นตู้แบบนี้นะฮะแล้ว
อ่า
batch ที่ขนาดใหญ่ขึ้นรวมไปถึงที่เป็นระบบ
ครับพี่
conveyor batch นะที่เป็นสายพานเข้าไปแต่ว่าก็จะทำงานเป็นทีละครั้งทีละครั้งรวมไปถึงกรณีถ้าไม่มีการเปลี่ยนชิ้นงานบ่อยหรือเปลี่ยนตัวอย่างงานบ่อยก็จะเป็น conveyor ที่ไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อ่า
feed feed ของต้นทางแล้วไปรับของที่ปลายทางเลย
งั้นพี่แนะนำกระบวนการเลยครับว่าเป็นยังไง
ครับ
ทำไมถึงสามารถเปลี่ยนเวลาการทอที่หลายชั่วโมงให้เหลือแค่หลักไม่กี่นาทีได้
ครับ หลักการคือตัวนี้เราเอาคลื่นระบบความถี่สูงมาใช้คลื่นตัวนี้เราเป็นคลื่น
ครับ
สิบสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งต่ำกว่า
สามเมกะเฮิรตซ์
เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม รอบตัวเราเนี่ย แปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยแปด ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น สิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นในในส่วนนี้คลื่นตัวนี้ไม่มีอันตรายกับร่างกายมนุษย์
ครับ
นะคลื่นตัวนี้จะถูกจ่ายจากห้องเครื่องข้างล่าง ซึ่งมีเป็นหลอด oscillator เป็นตัวกำเนิดคลื่น
อ่า
แล้วเสร็จแล้วก็จะมาปล่อยผ่านที่ plate ตัวนี้ นะครับ
อ่า
คือในระหว่างกระบวนการในการทำงานเนี่ยจะไม่มีความร้อนเกิดขึ้นในนี้เลย ความร้อนจะเกิดขึ้นคือ
ครับ
หลังจากมีการปล่อยคลื่นไปที่ไม่ว่าจะเป็น frozen เป็นอาหารเป็นไก่เป็นปลาเป็นเนื้อวัวเนี่ยตัวคลื่นจะทำให้โมเลกุลของน้ำแข็งเนี่ยเกิดการชนกันเสียดสีกันเกิดความร้อน
อ่าครับ
ตัวนี้ก็จะทำให้เกิดการละลายน้ำแข็งเกิดขึ้น ซึ่งหมายความว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับไมโครเวฟเนี่ยก่อนที่เทคโนโลยีตัวนี้ออกมาลูกค้าสมัยก่อนอาจจะใช้ไมโครเวฟในการ
ครับผม
thawing
อ่า
แต่เนื่องจากว่าไมโครเวฟเนี่ยมันจะจริงๆแล้วเหมาะกับการที่ไปปรุงอาหารให้สุกมากกว่า
ครับ
นะครับซึ่งคลื่นของเขาเนี่ยวิ่งชิ่งเป็นแบบเหมือนโต๊ะสนุกอะแต่ว่าชิ่งเป็นสามมิติ
อ่า
ในขณะที่คลื่นตัวนี้ขึ้นลงตั้งฉากตั้งฉาก เพราะฉะนั้นการทำงานก็คือว่าตัวคลื่นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้มีการยูนิฟอร์ม
ครับ
สมมติว่าถ้า ตัวเนื้อวัวเราหนาความหนาที่ feed เข้าไปประมาณ ยี่สิบ เซน
ครับ
ความสม่ำเสมอของ power ในทุกๆพื้นที่เนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกัน
อ๋อ
และข้อดีของระบบตัวนี้คือ ในการละลายน้ำแข็งของเราเนี่ย diff loss คือถ้าเราเราจะสังเกตเขาว่า diff loss นี่คืออะไร เวลาสมมติเราเอาตัว frozen อาหารมาตั้งทิ้งไว้จะสังเกตมีน้ำไหลมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เอาเนื้อวัวแล้วกันเนื้อวัวแข็งๆเนี่ยอ่า
อ่า อ่าแข็งๆน้ำจะไหลเรื่อยๆใช่ไหมครับ
น้ำนองที่เรียกว่าเลือดวัวเนี่ยเออ
อ่าทีนี้ถ้าบอกว่าเขา frozen มาที่ลบสิบแปดองศา
ครับ
แล้วเราต้องการที่ประมาณเอ่อเกือบเกือบศูนย์องศาเนี่ยถ้าเป็น frozen เป็นที่ละลายน้ำแข็งเป็นปกติเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณตั้งสิบชั่วโมงขั้นต่ำช่วงนี้น้ำก็จะไหลออกมาเรื่อยๆ
ครับ แล้วก็แห้งด้วย
อ่าน้ำตรงนี้ละเป็นเอ่อเป็นรสชาติของอาหารด้วย
อ่า ครับ
เราสูญเสียความเป็นอาหารด้วยและสูญเสียน้ำหนัก ถ้าเป็นไก่ถ้าเป็นไก่เนี่ยเราประหยัดเรื่อง diff loss ส่วนนี้ได้ประมาณเกือบเกือบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะพี่ก็จะบอกว่าถ้าทำวันละสองพันกิโลเนอะ
อ่า ครับ
ก็ได้กลับมาห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเหมือนได้วันละร้อยกิโลกลับมา
ครับ ครับก็ถอยกลับมากลับมา
แล้วเราคูณทุกวันคือเหมือนเราผลิตไก่ได้
แล้วอย่างคนที่ทำ frozen แล้วก็บางทีออกมาแล้วแล้วเขาจะไป
เออ
processing ต่อหรือจะส่งต่อลูกค้าเนี่ย
ครับ
เขาก็ได้กำไรส่วนนี้ออกมาด้วย
อ่าโอเคโอเค
อ่า แล้วรวมถึงว่าใน production ทุกอย่างเราคุยกันเป็นหน่วยนาทีนะครับเราคุยกันเป็นหน่วยนาทีหมด
อันนี้มีตัวอย่างให้ดูว่า
นะฮะ
แซลมอนสามสิบนาทีซาดีนแช่แข็งสี่สิบนาทีอ่ะสามสิบถึงสี่สิบนาทีเนาะ
ครับ
อ่า
เราจะไม่มีอะไรที่คุยกันเป็นหน่วยชั่วโมง
กุ้งแช่แข็ง อ่าโอเคก็จะบอกว่าเวลาขึ้นอยู่กับเป้าหมายอุณหภูมิที่เราอยากได้เนอะถ้าเราอยากได้แบบไม่สูงมากนัก
ครับ
ก็จะใช้เวลาเร็วขึ้น
หรือหรือง่ายๆทุกวันนี้คนไทยชอบทานพวกชาบู
ประมาณนั้น ครับ
ชาบูนี่หมูหมูที่ออกมาตัวนี้นะฮะเขาก็จะหยุดกันที่ประมาณลบสามเพราะว่าเวลาคุณไปสไลด์เนี่ยตัวใบมีดถ้าคุณไปทำไปถึงลบหนึ่งลบหนึ่งหรือลบสองเนี่ยใบมีดมันจะสะบัด
เนื้อจะไม่สวย
ถ้าลบสามใช่ก็ยังไม่สวยและไม่สามารถคุมเรื่องความหนาบางๆความบางของชิ้นงานให้คงที่ได้ชาบูเราจะทานแบบหมูบางๆใช่ไหมครับเอามานุ่มๆละลายในปากอะไรเงี้ย
อ่า ครับผม ใช่ ครับ
อ่าทีก็เลยชาบูก็ต้องใช้เครื่องตัวนี้ก็จะหยุดกันที่แถวๆลบสาม
อ่าโอเคงั้นพี่อย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
แนะนำเอ่อตัวเครื่องนิดนึงหน่อยหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็อีเอ่อตรงนี้เป็นไงบ้างครับเครื่องนี้
ตัวเครื่องเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือตัวตัวนี้นะครับจะเป็นขนาดที่เล็กที่สุดใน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 ของบริษัทเรานะฮะ
ลักษณะแบบชี้เลย ครับ ครับ
มันจะมีเครื่องที่อยู่ในระดับที่ทำไปถึงประมาณสักเอ่อเป็นเกือบเกือบสิบเกือบเกือบสิบสิบตันต่อต่อ
อ่าเป็น conveyor เลยยาวๆเนาะ
อ่าใช่ครับไปวันหรือ
ครับ
บางช่วงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนั้นอย่างตัวนี้เวลาเราป้อนชิ้นงานถ้าถ้าเป็นแบบตัวเล็กก็จะเป็นการสไลด์เข้ามา
อ๋ออย่างนี้
นะสไลด์มันจะมีอีกระบบหนึ่งที่เป็นสไลด์เป็นมอเตอร์ก็มีแต่ตัวนี้จะเป็นเล็กสุดก็อาจจะตัดเรื่องการ
แล้วก็วางของลงไป ครับ
feed เป็นมอเตอร์ออก
ครับ
ของเราก็จะเรียงตามชิ้นงานนี้เข้าไปแล้วเรา feed เข้าไป
ปึ๊บ
feed เสร็จปุ๊บเราก็ปิดตู้ปิดตู้แล้วเรากดสวิตช์
อ๋อก็ไม่ยาก
แค่นี้เองแล้วทุกอย่างที่ที่เราทำงานเนี่ยเราจะโปรแกรมไว้หมดเลยนะฮะซึ่งตัวนี้จะเราจะมีข้อมูลคร่าวๆลูกค้าสามารถเอาข้อมูลเราไปใช้ได้
คือเซต คือเซตร่วมกัน
แล้วก็จะ memory ได้ประมาณ ยี่สิบ memory เหมือนเรา mem เบอร์มือถือเลยอาจจะมีค่าพารามิเตอร์ตัวนี้ใช้เวลาในการ
ครับผม
thawing
อ่า
กี่วัตต์เท่าไหร่เท่าไหร่ตัวนี้แล้ววิธีการคำนวณก็ง่ายครับสมมุติว่าไก่ต้องการสามร้อยห้าสิบวัตต์ต่อกิโลกรัมถ้าเข้าไปแล้วประมาณในนี้เป็นสิบกิโลกรัมก็เอาสิบคูณสามร้อยแล้วก็คีย์เข้าไปที่
ครับ
สามพัน
ครับ
วัตต์ ทุกอย่างเป็นคณิตศาสตร์แบบง่ายๆเพราะฉะนั้นคนใช้งานนี่สะดวกมากนะครับแล้วเราก็จะทราบว่าตรงนี้ใช้กี่นาทีแล้วก็โปรแกรมไว้วันหลังเราจะ
อ่า
recall memory กรณีงาน repeat กลับมาแล้วก็เรียกโปรแกรมกลับมาเหมือนมือถือเลยนะ
ครับ อ่างั้นเผื่อคนดูเป็นเจ้าของโรงงานปลากระป๋องปลาซาดีน
ครับ ครับ
เห็นว่าเวลาปลาเป็นก้อนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยละลายกันยังไงนะแบบนั้นนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีที่ว่าเอาไปแช่น้ำ
แช่น้
อ่าซึ่งแปลว่าน้ำเนี่ยเราก็จะต้องเสียเรื่องน้ำที่ปล่อยน้ำเข้าปล่อยน้ำออกเราต้องเสียค่า treatment
ำอ่า
อ่า treatment ของน้ำที่กำจัดน้ำเสียใช่ไหมครับอ่าส่วนหนึ่งแต่พอเราเข้า
ครับ
process ตัวนี้เราจะใช้ในการละลายของคือคือขึ้นกับชนิดนะครับถ้าเป็นปลาตัวเล็กๆที่มาเป็น ice block ตัวนี้
อ่า
อาจจะต้องมี process น้ำมาช่วยนิดนึงหลังจากที่ thawing ด้วยเครื่องถ้าเป็นซาดีนแช่แข็งมาใช้เวลาสักประมาณเอ่อ สามสิบถึงสี่สิบ นาที
อันนี้สามสิบนาทีแต่ปกติแล้ว
แล้วไปผ่านไปผ่านน้ำอีกประมาณสัก สิบ นาที ปลาก็จะแยกเป็นตัวตัวซึ่งหมายความว่าปลาที่ออกเป็นตัวตัวเนี่ยคุณภาพปลานี่จะเหมือนปลาสดๆเลย
อ่า เพราะว่าเขาโดนน้ำน้อยโดนความร้อนแป๊บเดียวในขณะที่เป็นแบบเดิม
ฮะ ครับแต่ถ้าเป็น process ที่มันแช่น้ำเนื้อปลาก็จะเละ
แช่น้ำ
เดี๋ยวจะดูได้ในวิดีโอนะครับว่าว่าลูกค้าจะทดสอบเป็นยังไง
ใช่ ใช่
คุณภาพของเนื้อปลาเนี่ยรับรองว่าผ่านด้วยเครื่องตัวนี้เกรด B ก็จะลดลง
คนทำอาหารจะเข้าใจนะว่าเอาของละลายไปแช่แข็งนานๆอ่ะมันเละจริงๆปลาที่ผมเวลาซื้อแช่แข็งมาแล้วแบบมันเละอ่ะซึ่งเครื่องนี้จบ
ใช่ครับ ครับ ครับ แล้วแล้วเวลาที่ที่ thawing เนี่ย ลักษณะคือไม่ใช่ว่าพอนิ่มข้างนอกแล้วข้างในยังแข็งโป๊กนะฮะ
อ่า
เราอุณหภูมิเนี่ย core temp กับ surface มันจะ diff กันอยู่ประมาณ หนึ่ง องศา เพราะนั้นเวลาถ้าเป็นเอ่อ frozen มาเนี่ยแปลว่ามันงอได้หักได้ ก็คือยังหลากหลายกับเรื่องอาหารครับ
ครับ ครับ
ไปถึงเรื่องมอสซาเรลล่าพวกชีสพวกอะไรเนี่ยซึ่งไม่ใช่ว่า thawing แล้วทำให้เนยอะไรพวกนี้มันไหลเป็นน้ำตัวนี้สภาพที่พร้อมไปใช้ก็คือยังคงสภาพเป็นก้อนสี่เหลี่ยมอยู่ แล้วใช้มีดหั่นได้ หรือจะไปซอยเป็นขุยเล็ก ๆ ที่เขาจะไปใช้งานในใน production ได้หมด
คือ คือจะบอกว่าในมอสซาเรลล่าเนี่ยถ้าเราตอนเก็บมันอาจจะลบไปถึงลบเยอะๆมากลบสามสิบลบยี่สิบนะแต่เวลาทำงานจริงมันหักไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยต้องมาละลายแต่ว่าละลายด้วยระบบเดิมมันทำไม่ได้
ฮะ มันใช้เวลานานมากฮะเป็นเป็นวันเลย
เออแล้วมัน
เป็นวัน
เออมันทำการค้าไม่ได้
ฮะเป็นวันพอตัวนี้
ซึ่งพี่อนันต์มีเทคโนโลยีแบบนี้
ครับ ก็ลูกค้าก็สามารถว่านำชิ้นงานเนี่ยส่งมาที่บริษัทมาเก็บที่ช่อง
อ๋อล้ำมาก
freeze ของเราได้ แล้วพออุณหภูมิได้ถึงลบสิบแปดแล้วจะเราจะเริ่มทำการ test แล้วเราจะเก็บข้อมูลก่อน แล้วเสร็จแล้วปุ๊บพอได้ข้อมูลเรียบร้อย อาจจะในรูปต่อไปก็เอาตัวนี้ไป freeze ใหม่ หรือขอลูกค้ามาใหม่ แล้วเชิญลูกค้ามาดูที่หน้างานจริง
อ่านี่คือ
ทดสอบได้หมดครับ
ครับผมพี่ก็เปิดเผยทุกอย่างนะครับสำหรับเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดในงาน
ครับ
ProPack ต้องแบบต้องบอกพี่อนันต์คนหนึ่งที่แบบที่ผมตื่นเต้นมากนะครับสำหรับคนดูก็น่าจะอิ่มเอมแล้วก็ข้อมูลแน่นมากก็กลับไปนั่งย่อยก่อน
ครับ
สำหรับ
ก็ขอบคุณมากครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นการแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้าสู่วงการ Food Processing ในประเทศไทยนะครับ ครับครับ
ได้ครับงั้นขอบคุณมากครับพี่อนันต์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับครับ